ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล ตอนนี้ผมถึง location ที่คุณส่งมาแล้วนะ คุณอยู่ไหนเนี่ย
ฉันก็อยู่ข้างถนนไงคะ
ข้างถนนมันเยอะแยะขนาดนี้ผมจะรู้ได้ว่าข้างถนนมันอยู่ไหนอะ
ข้างถนนใหญ่ค่ะ
แล้วไอ้ข้างๆที่คุณยืนอยู่เนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ
อ๋อ มีต้นไม้ค่ะ
งั้นคุณลองมองรอบๆดูซิว่ามันมีอะไรอีกไหม
อ๋อ มีขวดน้ำค่ะ
อย่าให้ผมต้องด่าคำหยาบนะ คุณก็ลองมองดูตรงข้ามสิมันมีอะไรบ้าง ตรงข้ามคุณอะมันมีอะไร
มีพระอาทิตย์ค่ะ
มึงลองมองไปฝั่งพระอาทิตย์ขึ้นสิว่ามันมีอะไรเป็นจุดเด่นไหม
แล้วพระอาทิตย์มันขึ้นฝั่งไหนล่ะคะ
มึงยังไม่รู้อีกเหรอว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางไหนอ่ะ งั้นมึงลองมองรอบๆตัวมึงที่ว่ามีร้านอะไรบ้าง
อ๋อ มีร้านค้าค่ะ
เออ มึงก็ลองไปถามดู
อ๋อ ค่ะ ถึงร้านค้าแล้วค่ะ
เออ มึงก็ถามดิ
พี่มีน้ำเย็นๆขายไหมคะ
กูไม่ได้มึงให้มึงไปซื้อน้ำกูให้มึงไปถามทาง โอ้ยชนบท กูจะปาทิ้งดีไหมเนี่ย มึงถามทาง ไม่ใช่ไปซื้อน้ำ
อ๋อ ก็ฉันหิวน้ำนี่นะ
กูบอกให้มึงถามว่าที่นั่นที่ไหน โอ้
ที่นี่ที่ไหนอะคะ
ก็ร้านค้าไง
ร้านค้าค่ะ
แล้วร้านค้ามันอยู่แถวไหนเล่า
ก็อยู่ข้างถนนไงคะ
แล้วข้างถนนมันตรงไหนล่ะ ข้างถนนน่ะตรงไหน
ก็ข้างถนนใหญ่ไงคะ
ว้ายไอ้ควายไอ้ชนบทมึงโง่ชิบหายเลยมึงโง่มาก กูไม่รับแล้วมึงอ่ะอยู่ไหนวะ มึงออกมา มึงออกมาโทรศัพท์กูไปไหนเนี่ยมึงออกมา
เฮียคะ ขอน้ำเย็นๆขวดนึงค่ะ
ได้ครับ
ปล่อยมือกูนะปล่อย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 
เอาเฮ้ย ทำร้ายผู้หญิงเหรอมึง ทำร้ายผู้หญิงได้ไงวะ เออเป็นไรไหมครับคนสวย
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ คุณช่วยซื้อผลไม้ฉันไปกินหน่อยนะ มันอร่อยมากเลยนะ แถมถูกด้วย ซื้อหน่อยนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ซื้อหน่อยนะ เนี่ยอร่อยมากเลยนะ ถูกมากเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
ลองชิมหน่อย ลองชิมหน่อย ลองซื้อหน่อยนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ซื้อหน่อย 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 ซื้อหน่อย
ไม่เป็นไรก็บอกว่าไม่เป็นไรไง
ไม่มันถูกมากเลยนะมัน
กูบอกไม่เป็นไรไงกูบอกไม่เป็นไรมึงฟังไม่เข้าใจเหรอฮะกูบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึง
หยุดเดี๋ยวนี้นะ โอ้ยกลางวันแสกๆยังกล้าทำร้ายผู้หญิงอีกเหรอ เดี๋ยวมึงเจอกู กูแค่อยากจะขายผลไม้ทำไมต้องทำอย่างนี้กับกูด้วย กูผิดตรงไหน?